แกดูภาษาดิมันไม่มีความเป็นแบบมานั่งด้วย ข้ามมา
อยู่ปักยาว
I'm not trying to seduce you.
พี่ลองท่อนพี่ดิ
เปลี่ยนผัดกำลังก็ได้นะ
ว่าพี่เปลี่ยนเป็น the girl เหอะ
I'm not trying to seduce
ไม่งั้นแบบมันแบบ
ยาว
The boy อะพี่
เอาใครเราโทรศัพท์
ฟักยาว
The boy want me
ท่านพี่
They wanna have me They can't have me
ฟักยาว
If you good
ถั่วฝักยาว
me นะ
ปิ้งไก่
If you good นะ
ลิ้นปิ้งไก่ลิ้นกินปิ้งไก่
But what a time in my mind imagination there is ชอบแบบเพลงเนี้ยสนุกสนุก
เออวิธีเราสนุกอะ
อย่างเหนื่อย
แต่เหนื่อยแต่สนุกอะ
ยุ่งนะไม่ต้องมายุ่งกันนะ
จะตายบนเวทีอ่ะ
ไอ้เพื่อนบ้า
ล้มไม่พออ่ะ
不应开的年代
จะเป็นลม
เห็นมีตอนนึงที่หลุดฉากตอนที่เดินออกมา
白头人
ไม่หลุดแดนเซอร์ก็เดินไปก่อนแค่นั้นเองเขาจะไปเขาบอกไม่ทันก็เลยลากไปด้วย เอ้าเหรอ
ตอนแรกนึกว่านั่ง
เออตอนแรกก็ได้คิดไม่นั่งเหมือนกันยืนซะงั้น
ต่อยไปอย่างนี้ดีอ่ะ
ดี
何苦要伤心田
เป็นอาจารย์
不用问有。